เดี๋ยวจะมาใส่วิกผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของร้าน verywigs ให้ดูนะคะ ทรงที่เลือกมาวันนี้จะเป็นทรงบ๊อบซอยสไลด์นะคะ ความยาวอยู่ประมาณ สิบสอง นิ้ววัดจากกลางศีรษะนะคะ ลงมาประมาณ สิบสอง นิ้ว ผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เซ็ตผมได้เลยนะคะ ไดได้หนีบได้ ย้อมผมได้ ทำได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นงานทอ FullMono นะคะ ข้างหน้า จริงๆไดเปลี่ยนแสกได้นะ ใครไม่ชอบแสกข้าง ชอบแสกกลาง หรือว่าชอบแสกฝั่งไหน ได้หมดเลยนะคะสำหรับตัวนี้แล้วก็เพิ่มเติมคือเขาจะมีแผ่น พี ยู นะคะ ไว้ติดกาวน้ำหรือว่าเทปกาวสำหรับใครที่ต้องการความเนียนเพิ่มเติมในการแบบตีฟาร่าหรือว่าไดเปิดหน้านะคะ สามารถทำได้เหมือนกัน ใครที่ผมยาวเก็บผมไว้ในเก็บผม เก็บผมด้วยในเก็บผมให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใครที่อยู่ในหมวดผู้ป่วยหรือว่ากลุ่มผู้ป่วย เพิ่งบวชมานะคะ ไม่จำเป็นที่ต้องใช้เน็ตนะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะลูกค้า สวมลงไปได้เลยวิกใส่ง่ายมากๆ ถ้าใครที่แบบ เอาไปใส่ รอบสองรอบแรกเดี๋ยวจะเริ่มรู้แล้วว่ามันต้องใส่ประมาณไหนนะคะ นี่พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ จัดแต่งทรงผมให้เรียบร้อยเลย ใช้หวีสับหวีวิกนะคะ ในการที่เราจะแบบคลี่ผมออกมา ดูจัดทรงนะคะ ว่าเราชอบแบบไหน อยากหนีบอะไรเพิ่มเติมไหม หรือว่าต้องปรับอะไรเพิ่มเติมไหมนะคะ ลูกค้าก็สามารถจัดแต่งทรงให้เข้ากับใบหน้าเราได้เลยนะคะ อย่างอัมเบอร์เดี๋ยวอัมเบอร์จะมาหนีบให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะมาหนีบให้ดู อันนี้เปิดที่เครื่องหนีบผมแล้วนะคะ จะหนีบให้ดูว่าถ้าผมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หนีบได้นะคะ หนีบได้จัดแต่งทรงผมได้เลย ผมไม่ขาดไม่ร่วง ทำได้ทุกวันนะคะ นี่แบบนี้เลย ถ้าใครชอบนะคะ ทรงนี้อย่าลืมที่จะติดต่อ verywigs มานะคะ สวัสดีค่ะ